พี่น้องพอถือพอใส่งานจะไปเอาปลาต้องมีคาแหลกเปลี่ยนไปน้องทีไปเอาปลาน้องเราเลยเดือดเดใหม่ไปไปเป็นลักโหพี่น้องปช่วงคันส่วนักพี่น้องที่ไปกินปลาต้องมีคาแหลกเปลี่ยนนะพี่น้องใส่งานยักษ์นักคู่วัยุ พี่น้องหันหน้าแล้วพี่น้องคือหลาบไปเลยชื่อยังดอกจับแต่กล่องให้อัน,นอยังเดียวเพราะว่าเพราะว่ามือนเหนื่อยแห้งพี่น้องขึ้นไปเมืองพระกับอีพอเนาะพาพ่อไปช้อปปิ้งมาสักพอดีว่ามีคนใจบุญพอดีว่าแม่น้องเบนจามินเพิ่นโอนเงินมาให้อพ่อไปช้อปปิ้งพี่น้องก็เลยว่าอ่าพาพ่อไปลอตลาดเนาะแต่ว่าน เราไปเรามาเราไปเรามาจนว่าหลาจนว่าใช่เขาก็บัก,กินพี่น้องความเต็มเขาก็บัก,กินน้อลืมกินเขาครั้งรอสือเครื่องลืมกินเขากลับมาเหอด็กบุมียังกินกัน,กนเลย่ะให้พรลงชินผุนมาอ่าลงน้องเอาปลาแบบบุ้มมีแหงเลยเมื่อยตอนนี้ก็เลยเอาปุ้ทื่อยังให้พรลงชินผุนเป็นปุ้ทื่อนอะนเป็นคนแบกมาอืมเอาละ

ต้นผัวตายเบิดพี่น้องโคตรงามเลยต้นกล้วยอืมอืมอืมขัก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 แบนบน,นี้แหละรุ่มรื่นโอ้ป่าเดี๋ยวเราจะมาหลุดน,นำกันวะไอ้ไม่จันเพิ่งจะคว้างแห่ได้ปลาบ่พี่น้องเพราะว่าตอนนี้คือคนยื้อเฮือนกันแบบดังไฟฐานพี่น้องเนาะอย่ากินเขาแห้งเขาซอยยังไม่ได้กินนะตอนนี้ก็คือเวลาช่วงมงซมมมม่ามงยังเลยเนาะช่วงมงซ่าม,มงกว่ามมงช่วม,มง หลอมั้เนาะเราจะใส่แหเนาะเป็นเราจะหวานแหมีแต่ตัวนี้เนาะเครื่องห้าปลาแต่ว่าอยู่ในอยู่ในเขื่อนก่บเพามีผู้ใดที่สร้างคลองหรอกมีแต่แม่จันผู้เดียวทรางแห่หนักปกติก็เปิดคงเอาไปกินเยอะแห่นี่มาแต่ลงน้ำท่าพี่น้องเมยจับเบ็ดเป็นคนออกมายพี่น้องเนียี่ยังกินกันเลยมาลองน้องทดลองบ้าเนาะได้ไหมลองบั้งเนาะชิได้ปลาใหญ่ปลานหน่อย

อุย้ยเสร็จไปแล้วตัวนึงรุนรุนพี่น้องมันนั่นลากับอ่าไม่ลุงนิ่งเนาะมาเอาหมวกมากลางแล้วก็สวนเอาพี่น้องหายใจเกือบกรด้ความเมื่อยไล่ปลาไปไป,ไป,ไปม,ไมากมายเออมมีควางอะไรบ่อะไรบ่อู้อเดี๋ยวไล่พี่น้อกอู้อ้ใช่ว่าเปนเต่ปันนินมั้งหรือเ่าเต่านินพี่หนอกเต่ปาปันนินหน่อยนะพี่น้องเตาปันนินเพท่อนใหญ่เอาจะได้ปล่อยก็ได้พี่น้องเนาะครู โครงตัวใดพ่อใหญ่สิน้อยเอาจักโตมเอามาปิ้งให้ไอ้วิทย์กินเอามาแกงให้อันให้นภัทรกินมันบ่มีกางนี่มันกินสบายปลามันมีกางพี่น้องานี่น่อใส่อ่าน้ําใส่มมันจะตายพี่น้องเฮาจะเอาใเอาตัวใหญ่เนาะพี่น้องมาให้คนเฒ่า เอามาให้อีเมลหรอก็ให้อันไอ้นักพัดกินเนาะหลูหลูคล้องหลายกินเนาะเพราะว่าอ่ามันค่อนข้างจะแบบบุมีกางเนาะปลานี่มันบุมีกางลายปันใดก็เลยว่าสีเอาแบบนี้เนาะแต่ว่าปลาปากว่านาะมันมีกางหน่อยลายกินกะค่อนข้างจะลำบากเนาะบุมีตัวใหญ่พี่น้องนะประมาณนึงมองเฉ็บอู้อะไรแต่ปลนเนินปลาเนินว่าอะไ ກະເຕ້ອາແມ່ຈັນເຄີຍມາລົງມາເອົກະເອົນາະັວາຮນພີນ້ອງໂອງບາດດ້3ຕເຕຕົບາດບາດີ2ໄດ້ແຕປາດຈງຕຈນຕມ ตกตกบ้นเลึกเนาะเพราะว่าอันบน้นบ้นน,นั้นอ่าบ้นนั้นครูคิวจะให้เขาเจ้าอันขดเลืกๆไว้เป็นแบนบบ้นอุงลงเนาะเป็นลักษณะที่ว่าแบบเพิ่นว่าให้บ้นปลาลิ้นจังนั้นนะพี่น้องแบบเลืกๆนะไอ้ไม่จันตกแล้วพี่น้อง <c oughs> ลาลาลงลาประกาไปแหละเพราะว่าหยั่ง,นนนงตกบ้นนั้นแหละหยั่งตกวอมลาไปเนี่ยเราจะสอนแบออมเขียนถั่วผลชุดผุนออมมาเขียนถั่วผีชีส บวกกาไปขึ้กลางเพราะว่าบวเคยมาเด้กกแบยบ,บ,บายบนานยา,บนยานว่าบนไหนเป็นบอมบนไหนเปไ็นนันยานเขาพวกหูยันตกนะมันดูแดดไปแดดเนี่ยแต่ปนินไต่แต่ป,น,น,ตปนินนี่เอปนินบุมน้มเนาะมันบุม้มมันถือปนินมันปลาปลาอนั้นมันและมันยุ่งถึงบม่ดได้บ่มบมีบางไล่มาสอนในแต่ปลาอันนั้น,น,น,นปลา ปากนี่มาชวนไหนแต่ปลาปลาอะไรแบบว่าปลาหนินมันบุ๋มเนี่ยเอาควางหรือปันมันหายหรือมันปลาหนินยู่นั่นนุ๊กขันปล่เอาจีบปลาด่กินแต่เด้อปลงแห่ก็ปลได้กินเขาได้นะพี่น้องเนาะคนท้ายยื่นจะขาได้มาติดเดียวเลยดิสนามวิ่งมาช้อนเดี่ยวเนาะ เย็นๆใจเย็นๆเขานันนางท้ายนี่แหละพี่นอ้องไม่อยากยางขานยางได้ปะได้กัน ไดลย่โอ้พี่น้องรอบนี้ไล่ตัวเติบเอาปลาเนี่ยนะเนี่ยเป็นปลาปากนะปลาปากปลาปากเป็นนะพี่น้องเนาะมันยัง่ทัฒนาอยตอนนี้ยังเป็นปลาปากเป็นอยู่จ็กหน่อยมันจะเป็นปลาปลาคาหีบล่ะเขามีตัวใหญ่ห้เราพี่หน่องแก่ตัวน้อยซื้อๆน่อยเราก็กินและตทำหน่อยละ หายกันเนี่ยดุดกระบุดกกันเนี่ยไม่กกินใหญ่กกินถ้าว่าห่ากินแต่ตัวใหญ่โอ้แรงนี่ยนาจะบ่ได้กินเขาเนาะพี่น้องเอ้ยบ่ได้มาแต่เธอกับ่ได้ตัวใหญ่เห็นซุ้มุดก็ได้ประมาณตัวหนึ่งท้องตัวยู่แบบลงฮึ่งๆก็ได้ตัวหนึ่งท้องตัวขนาดได้ตัวใหญ่เนี่ยแต่ละมีลงเข้ามาสอนเอาเอาอันมองมาไซก็ได้ช่วงตัวบางไงนี่นี่ถึงหุ่นนูนอ่ะ

างนั้นอยางกินเขากระโดดสองตัวได้ ดินเนาะ

ตันนี้เป็นปันในมปันใม่น้อน้อยตัวนี้น่อยปันใ้น้อยอืมโอ้เขาแบบนี่ปอดปอดมันจังไลยปอยมันซะนี่ยสายจิบวะสายปลอยนะมันสัะเยอะ ไในนั้นนี่ก็พ่อไงอยู่ตัวเจ๊ที่จะควางบลานหนึ่งในช่องตัวนี้น,นั่แล้วนั่งได้ส่วนไล่กินจะกินปลาปากนะครับพี่น้องปลาหนินปลาในนี่มันมันบวใหญ่นะพี่น้อง,นนยยองเลยเลยบวอยากกินเพราะว่าป้าไไหวให้มันใหญ่พี่น้องเขาจะกินปลาเนี่เพราะว่าปลาเนี่ยกะเข,า,า,ขาก็ปล่อยดนแล้วนะว่าจะทำอิดหมดแล้นนพี่น้อง,งนี่ มันก็บ้ใหญ่เป็นอะไรเจ็บเพราะว่ามันบวกข้อห้องงานหรือว่าอะไก็บอกพอ,อ,อ,อแม่อยากกินว่าแั่พ่ม่มีให้ลงให้กินจำป็นวันนี้ต้องได้มาลงพี่น้องเอ้ยทำอิดทำอิดละว่าชิมือห่าน้องมาแกงพี่น้องแต่ว่ามาห่าน้องมาแกงสัมผัสว่าอีเมย์ก็กินแกงน้อยพ่อหมักแกงน้อยแต่ว่าหาอภารมาแกงสัมผัสว่าเมย์หมักแกงพักอีพ่อบ่มักพี่น้อง วันนี้เขาต้องเดินมาลงนองเอาปลาไปกิน,น,นก็เลยว่าปลาเนี่ยกินทั้งซองเนาะก็เลยว่าเอามาเอาปลาเพราะว่าถ้าเป็นพักเนี่ยอีพอจะบ่ค่อยมักปันใดถ้าเป็นนอเนี่ยอีเมีย,ยจะบ่ค่อยมักปันใดบ่แม่เจ้าบ่ค่อยมักเนะาะพี่น้องอีเมียกินบ่ได้นอนะแบบจิบกระเพะ<ป>านะเนาะก็เลยว่ามาเอาปลาปลากินไหนทั้งซองเนาะอุ๊บ ปีนี้ลงมาผ่ามากเกาะปีช่องนู้ยันนี้ดูเนี่ยมาขัวกินโอ้โอ้พี่น้องแน่มาปีชิ้นผลหน,หนึ่งโอ้มาหนึ่งทำมันมืออื่นทำมันมาเอากันมาขัวกินอยากกินขวัวปีไม่ได้ฉ่ำพี่พี่พน้กไม่ได้จักโตเผื่อเผื่อเต่าเต่าได้ไดนนลาย ดอกมาหลายสิพาพี่น e ้องพ่อแม่พี่น้องอ่ะมาเบิ้งกบกล้วยพี่น้องเนาะเล้วยเนาะเป่วยเบิ้งมะปีเนาะปีปีกล้วยพี่หนอกเคยยาวขนาดเกษพี่น้อกใช่ปะจะเลียงเนาะตีเนาะหนักตีไปนาหลายสิมาเอามาเมื่ออันนั้นกินเนาะมาเอาแบบ กินก่อนเอามาคัวกินเสียไปพี่หน่อขัวปีอืมอืมอ้าวชืดชื่นมาเลยมัดตาปากพี่หน่อตาปากเป็นปตาปากเป็นอุ้ยอุ้ย chân lông xong view Cốc mặc kênh thì nó Cốc lưu họ chá ơn à Cô mặc ta cốc <laughs> Còn lào họ chá ơn và cốc mặc kênh Mặc kênh Hãy cho kênh โหได้ตัวดีดัก,กแดงพดวเบร์กันอ่เอีปันนัยตอนไหนแาม,ม,าม่มตว้ยี่กล่องนะคือวันปันใน ันสายใหญ่ในนี้พี่น้องหางแดงเพอร์โวถ้าไปสวนนี่นําหวยได้จะนี่คสันเลยแหปลาตัวใหญ่ชูว่าตัวเองปลาตัวใหญ่ มัดไปแล้วจะถ่ามาน้ำนมมันก็ผึ่งบอดทอเลยถมถุยถมถุยเก่งเลยก็เลยไล่ไปหนอกโอ้ยอยากกินข้าวจะหัวหายอยากมาเติมหนม่สั่งยางแหละ ไดไ้พี่น้องรอบนี้นะจะพอนี่ถ้าเป็นจริงสิคือสีฮาบาท์ถักับน่าจะพอกินน,นี่วางโดนโดนอไรเดียวได้ไลาไไอ,ยอย่างชีก่อนมั่ามางาทแล้วนนานอะไนททวานัะพนินจะโตสีโตน,น,น,นะอปฟางอันอีกบาทนึงเนาะ ก็ค่อนข้างกว้างไปทางยาวนะยาวตึกจักเมตรวะม้หัวม้อหัวหัได้ีเมตรวะด้วยก็ะมาณนั้นนะกาณนั้นนะหอดแ่ได้้างเตรงยาวีเมตรตกว่าเจ็ดเจ็ดะเจ็ดเนละพอเนาะนึงปเอาเนนั่ก็พอเนาะ วนมันเขามีปลเคกินหรอเงวันมีกินเันฉีบปนนี้นี่มึงพาปเอามือเจาเอามือปั้นนอจานเ่าไปสื่อมึงโรมาบัจีนึงทรกเจียวดมมาชิถ่ายมึงโรื่ทิมเงินใดไปผลบ้จิตใจแต่ว่า ตาเนเลยตานน้ stage, ่งตานำอนตายไงตานนองเนี่นอนตาตอนพี่น้องเราช่วยถ่ายควางอาปานินมาต่วนล้านพุนมาเสร็จไอ้ไม่จันว่าควางอาปานินมาต่วนไอ้นพัฒน มืองน้สิรด็ไปเล้หลออมึงรอบสุดท้ายอึบไรช้ำไปบกเดียวนะดูสวยเฮยอยกระทึงสวยเฮียปกการ gì à ừ. <laughs> bưng nữa ừ. <laughs> lạy một thứ này <laughs> <laughs> tì vậy nè ừ. cứ để nè tì nó อยู่บนกับสอยผุ่นกงมีอตัวหนึ่งไว้อยู่การจอมมีอตัวหนึ่งอ้าปลายยังมือยุ่นพี่น้องปลายยังมือยุ่ลปลายยังอยู่จอมแเพอยู่ทางนี้พี่น้องแก่ปันเขาอะไรของเจิขาางหนอเขาทางในมันจะเขคาทางในนะครับประเด็นนี้จักรสัมประได็ตัวหนึ่งปะเด็ตัวหนึ่งช่องตัวเอ๊ะ้างหน่อยนายประนก็พอแล้วปันี้ในประเด้นแล้วไปตอนล้านแล้วตรงช่องตัวเขพอแล้วช่องตัวตัวหน่อยตัวน่อยเอาบ่ เอไร่เานาเอากไดเมื่อกี้ก็ไดเนาะพี่น้องเมื่อกี้ก็ไดแล้วม่แม่กรไดอ่าพอละเอากอแล้วนยไดเอาตวนี้อแม่ตวน้บักหน่อยเงกิดไหมโอ้คี้ตบ่ โอเคบันนี้พี่น้องพักพรอนพอแล้วพี่น้องว่ามาเอามือกินตอนซนนอยไปสิต่นแรงค่อยว่ากันไหมฉันจะถ่ายหลอบแรงเลยสี่โมงล่ะตัวนีน้พอรอนี่ยนะเอาแบบเหาือกักเริ่มมาบบปันทีบบนปทันนอนกินนะหนาวโอ้ยพี่นหนุกดีหอยาี่ไปถามความหุงซึกของอันผู้ยื้เฮือนผู้ถ่ายกินป่าว่าเพื่อนจิ๋วซึกแบบเลยปะท้อพี่น้อง ลูกชายของหนาวพอนอนรับเลยถ่ายกินปลาคมดุนนี่แบบเพิ่นายกินข้าวแห้งเนาะคือว่านี่เกียมเกลือเป็นนัวม่ทีมาพร้อมพอก็ดังไฟถ่ายจนว่าฟืนซึกจักกจี้ทอนเห้ยนี่ให้กลับมาทามว่าเกือบไปเฮือนแล้วไม่กล้าเหรอเกือบไปเฮือนแล้วเกือบกินยาเลยจนน้ำตาปวดมากเรียกว่ามันได้ในเจ้าเอ๋ยนน่กก็มมัธรรดาเอพอนอนรับเลยเนาะ พี่นอ้องหลังจากว่าเราไปลงมาแล้วจะมาปีงก,กินเป็นตอนแรงกับ่แมนก็แรงแล้วเนาะกินพอห้ยักษ์เขาพี่นอ้องเวันหนึ่งคอยโควีเพราะว่าตอนนี้ก็ยังเศ้าอยู่ในหนึ่งอ่านี่เขาปีงปลาเนาะแนะ่โอ้น่าเสียบขนาดพี่น้องเอ้ยน้ำมันออกเช็ดเช็ดกอืูบิดข้างพี่ป่ะ ต้นนี้เป็นเป็นปีงปั่นเขานะเป็นปีงปั่นเขาเป็นตอนไดก็บได้นึ่นะตอนแรกกระเทินนนะีะมาละเด้อมาละเด้อมาละเด้อ,อ,ดอปี<า>๋ปัน<ะ>ป่นอันนี้อันนี้อันนี้มันมักโอ้จีนเผ็ดกับเสียด้มาบานี่ จะไดจะไดู้้จมาเลยเอกินข้าวน้ำพี่หน่องเอ้ยข้าวน้ำเนอสบายดีแม่คิวเนอกินข้าวน้ำเนอพี่หน่องเอ้ยไม่จันีเละพลอยไม่จันอันนี้อันอันนี้เป็นแม่คิวเนออนี่เป็นพลอยไม่จันเนอ วายยอกความจริงก็ม่อันเดียวกันนอนพี่น้องไอ้คิวยม่จันสะพานว่ายไม่จันก็คิวยไปไปชไอ้น้อนมันหนาไม่เห็นเนาะจังเลยเยอาสบายดีไหมชุ่มไหมอันนพัดตื่นไหมอันนพัดนอนนอนนอนตื่นไหมไหมพี่น้องเอ้ยอยังใ่ามากินข้าวกินข้าวนอนพุกินไะมาถูห้าวางให้ถูห้างวางไว้ใส่อีกนี่ อัะไรลูกในในในครูเสียบเลยพี่น้องโอ้ยเป็นทางเด็ดต้องมีแซงเขามาเนาะไปลงน้องมาเนาะอยากกินเขาพี่น้องอร่อยจังตังอยู่ครบคุ้กกีเป็นคนใจ่ายเสียบเนาะอ่าแล้วเปลี่ยนวางนั่นน้อง ลานเด้อม e ่นก็ออกนี่ก็เอามานี่ยมาช้ลนี่ตัมาออ่เดอากกลัมาเพชรนงเลยขูมาเาอะไรขอมาเอมากินเลยขม้าขมาโอเคอีกเห็บนึงแล้วไปน้อง พพมพทาเาชูลงนองจะเป็นอ้จันผู้ยังอ๋อผู้ลงทืนบาคิวต้องหลลน่ต้อกินไม่ต้องนคูลงทืนเป็นคูคิวกับอ่าพลาพี่น้องแต่ว่าผู้ลงผู้ลงน้องเป็นไอ้แม่จันผูลน้ลงทองแม่น <c oughs> จุนีแล <c oughs> ลงทองเนาะอามาแม่

Be พี่น้องผู้ปีงก็ปิีงผู้กินก็กินแล้วก็ไปงัวเขากินน้ำยืนน้ำอีกยานไก่ตอดแล้วก็ยานมันไฟไหมพี่น้อจำเป็นพี่น้องไกินกินขยะกินเขาพี่น้องจำเป็นี่น้องได้กินเอ้าเก็บอ่าที่อารจ์นกับน้องสาวลาที่ไปเอาปลาเอาปลาน้องนำมาให้พอก็แม่กินเพราะว่าพอดีเขาเ่พอแม่อยากกินเขาพี่น้อ อพอดีมหอดปุ๊บกะปิ้งเลยนะพี่น้องพอดีมหอดปุ๊บก็ปิ้งแล้วก็เอากันกินเลยความอยากพี่นอ้องไอ้เจ้านี่จะประมาณนี้ยนะพี่นอนะ้องเนาะพอแม่พี่น้องเอฟซี FC เมื่อ,อทุกท่านอ่าจิได้เข้ามาติดตามรับส่งคลิปของไอ้แม่จันกะข้อให้พ่อแม่พี่น้องเมื่อถูกท่านจงมีสุขภาพที่เข้มแข็งนะ,ะปราศจากโกาครคไก่ไข้เจ็บทุกประการนะพี่นอ้องปราถนาชิงใดก็ข้อให้ใดดังคำมาคำปราถนานะพี่นอนะ้องเนาะคลิปนี้กะคลิปห้าปลา ไปเอาปลานนองกับอันนองลาก็จะมีแต่ตประมาณนี้นะพี่น้องเอา้าคลิมหนี้ก็จโจทย์ได้ซ้ำนี้นะที่ตามคิปขอางอาจารย์ตอนต่อไปนะพี่น้องเนาะสบายดี